สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Happy City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเข้าได้เลยไม่ต้องสอบทั้ง PC กับมือถือนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ Happy City นี่ชื่อเซิร์ฟโคตรเท่นะครับ และตอนที่เราเข้ามาใหม่นะครับ รับของตรงนี้รับตังค์10,000มือถือและ coin 300นะครับ มีรถให้ด้วยนะครับ จะเป็นรถ HUV คันเบลอคันนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ในตัวของเราได้ coin มา 300 ใช่ปะแนะนำให้ซื้ออะไรก็ได้นะครับ นี่เลยมีของเยอะมากเลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีชุดฟักทองด้วยนะครับ 300 นะครับ นี่อาวุธแลอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่มีท่าจับมือด้วยนะ 5 coin เท่านั้นนะครับ แล้วก็มี blue box ด้วย 20 coin เท่านั้นนะครับ โอ้โห ซื้อแหลกเลยนะครับ เราได้มาถึง 300 coin นะครับ หรือว่าจะไปสุ่มกาชาปองรถก็ได้นะครับ นี่หรือว่าจะเป็นอาวุธ donate นะ นี่อาวุธ donate เราได้มา 300 ใช่ปะซื้ออะไรได้บ้าง นี่ไง ซื้อสนับมือเทพได้นะครับ ผมซื้อเลยแล้วกัน <laughs> ได้สนับมือเอาไว้ตุ๋ยเพื่อนแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่เมื่อกี้มีอาหาร MRE ด้วยนะครับ ใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าดูอีกรอบหนึ่งอาหาร MRE นี่ไง เอาไว้กินนะครับ ในเซิร์ฟนี้นะครับจะมีจุดวาร์ปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่วิ่งมาแล้วก็กด N อันแรกนะครับจะเป็นจุด AFK นั่นเองครับ ถ้าเรา AFK ครบ 1 ชั่วโมงนะครับ จะได้ 1 เหรียญ AFK นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญ Happy City นะครับ ในเซิร์ฟนี้เนาะ ได้ 1 เหรียญเอาไปแลกกับแอดมินได้นะครับ นี่ก็คือ 1 เหรียญแลกได้ 5 coin นั่นเองครับ และในอนาคตนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้มันแลกได้แบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่ามีจุดแลกไปเลยนะครับ ไม่ต้องติดต่อแอดมินแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดไปนอนเตียงนั่นเองครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นแนวแบบ community นะครับ เล่นแบบชิลๆนะครับ นี่ตอนนี้เรามาที่โรงแรมขนาดใหญ่นะครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ เข้าไปด้านในเลยนะ มีจุดนอนเพียบเลยนะครับ ตรงฝั่งนั้นก็มีนะครับ มีห้อง 03 ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง 02 นะครับ และก่อนนอนในเซิร์ฟนี้ครับ สามารถที่จะเปลี่ยนชุดนอนได้ด้วยนะครับ นี่เลย <laughs> เลือกได้นะครับว่าจะเปลี่ยนเป็น skin ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วกัน อุ้ย โอ้โหโรบิน บะหึ่มเลยนะครับ แล้วก็กดนอนเลย นี่ โอ้โห เตียงนอนไม่นอนนะครับ มานอนพื้น <laughs> นี่ครับ หลังจากที่เรานอนเสร็จนะครับ ก็จะตื่นมาแหกขี้ตานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็กด N ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนกับ skin เดิม โอ้โห ดูดิ โคตรเฟี้ยวเลยครับ ระบบนี้ นี่ชมเขาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ เข้ามาเล่นเลยนะครับ จะได้มันๆนะครับ และตรงนี้ก็ไปหน้าสอนอได้เลยนะครับ นี่มาแจ้งตำรวจนะครับ ใครเฟี้ยวกับเราต้องไปฟ้องตำรวจนะครับ นี่ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ เราสามารถที่จะกด H ได้เลยนะครับ กด H เป็นเมนูอำนวยความสะดวกนะครับ เติมเงิน donate กับแอดมินได้นะครับ กดท่าทางเมนูวาร์ปอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะครับ เมนูวาร์ปดูหน่อยแล้วกันนะ เมนูวาร์ปในเซิร์ฟนี้ครับ จะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราจะไปที่เกาะฟาร์ม นี่มาเกาะฟาร์มนะครับ มาเกาะฟาร์มแบบรวดเร็วนะครับ กด H อีกทีหนึ่ง กด H อีกทีหนึ่งไปที่เมนู warp ไปไหนดี บ้านมังกรเหรอคืออะไรวะเนี่ยบ้านมังกร นี่เลยครับ โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่บ้านมังกรอยู่ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> โคตรเท่เลยนะนี่เป็นบ้านมังกรนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในเซิร์ฟนะครับเฮ้ยสวยดีนะเดี๋ยวไปดูกันต่ออีกสักที่หนึ่งเมนู warp ไปไหนดีจุดเกิดก็ได้นะครับบ้านพักพูวิลล่าเหรอเฮ้ยมันน่าจะเจ๋ง บ้านพักพูวิลล่าโอ้โหเป็น mod ด้วยนะครับเนี่ย นี่โอ้ยบ้านพัก พูวิลล่าครับจังหวะนี้โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ นี่เลยน่าเล่นมากครับเซิร์ฟนี้นี่ตรงนี้ครับโอ้ยดูดิคนสวนหน่อยมาตัดไม้นะครับ <laughs> โอ้โหเสียงดังมากเลยครับนี่น้ำพุขนาดใหญ่นะครับพูวิลล่าตรงนี้นะเฮ้ย ที่ไหนอีกบ้างเนี่ยโอ้โหมันโคตรเยอะจริงๆนะครับเอาอีกสักที่หนึ่งแล้วกันนะคอนโดหรูนะตอนนี้เรามาที่คอนโดหรูนะครับโอ้โหหรูจริงๆครับทุกคน โอ้ยเจ๋งว่ะเซิร์ฟนี้มีแต่สถานที่แจ๋วๆทั้งนั้นเลยนะครับว้าอย่างกับ FiveM นะครับเนี่ยตกไม่ตกว่ะเฮ้ยมันมีกระจกอยู่นะครับมาถ่ายรูป ตรงนี้ก็ได้นะครับโอ้ยโคตรเจ๋งครับเซิร์ฟนี้ถ้าเราจะกลับไปจุดเดิมนะครับแค่เลือกเมนู warp นะแล้วก็เลือกไปที่กลับจุดเกิดแบบนี้แหละนะนี่ก็จะกลับมาตรงนี้เลยครับเซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวเลยและในเซิร์ฟนี้มีระบบเบรกรถแบบ ABS ด้วยนะครับก็คือเรากด spacebar ตอนเบรกใช่ปะมันจะหยุดแบบชะงักเลยนะครับนี่เลยมันจะกด H นะครับแล้วก็เลือกไปที่เมนู ABS แล้วก็ต้องกดเปิดนะครับตอนนี้ผมกดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับใช้ได้หมดทุกคันนะครับรถโดเนทได้หมดนะครับเดี๋ยวมาลองดูกด spacebar แบบนี้เลย <laughs> กด spacebar เดี๋ยวเราจะลองชนในตัวนี้ดูมันจะชนไหม เฮ้ย ทุกคนเรื่องจริงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งหนึ่งทุกคนน่าจะไม่เชื่อผม เดี๋ยวผมขับไป จะชนตรงนั้นแล้วผมจะกด spacebar ให้ดูนะครับมาดูกันว่ามันจะชนไหมเอานะครับ1 2 3เฮ้ยเฮ้ย เย็ดเคโคตรโหด ระบบ ABS ทำงานจริงว่ะทุกคน เอาแบบใกล้ๆเสาไฟ โคตรเจ๋งว่ะ ฮึบโอ้โห อย่างนี้เลยนะครับโอ้ระบบนี้โคตรเฟี้ยวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเกิดอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเรามีเมนู warp อยู่นี่ว่า เดี๋ยวเรากลับไปจุดเกิดนะครับกด H เลือกไปที่เมนู warp นะครับแล้วก็ไปที่จุดเกิดเพราะว่าในจุดเกิดนะครับ นอกจากมันมีจุด warp ต่างๆแล้วนะครับมันจะมีตลาดอยู่ในจุดเกิดเลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่ไงผมลืมบอกไปเมื่อกี้มันจะมีจุดซื้อ skin นะครับแล้วก็ที่ขายของต่างๆนะครับนี่เขาทำดีนะครับแอปเปิลไม่ใช่มะม่วงเหรอ มะม่วงฟักทองมาหมดนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแอปเปิลนั่นเองครับและอีกที่หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเราต้องเลือกไปที่ GPS นะครับหรือว่าพิมพ์ทับ GPS ก็ได้นะมันจะมีจุด craft แบตรวมอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นจุด craft ขนาดใหญ่ในเซิร์ฟเลยนะครับนี่ ในเซิร์ฟนี้มันจะพิเศษหน่อยนะครับนี่เลยมันจะมารวมกันทุกที่เลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ระบบโคตรเยอะนะครับก็จะมีกล่องจูนรถตรงนี้ที่ craft นะครับแล้วก็จะเป็นตู้เซฟตรงนี้จะเป็นกล่องชุบชีวิตกล่องฮิวเลือดแล้วก็เป็นที่ craft อาวุธนะครับในเซิร์ฟนี้อาวุธ craft ได้แบต 50% นะครับนี่ก็ใช้ดวงนะครับแล้วก็จะมีที่ craft เกราะที่ craft จุดห่อศพนะครับ ไอ ถุงห่อศพแล้วก็อาจจะมีครับกระชับปองสายฟรีนะแล้วก็จะเป็นที่สร้างกุญแจของตู้เซฟฝั่งนั้นนะครับก็มาครบทุกอย่างเลยนะและงานในเซิร์ฟนี้มีเพียบเลยนะครับมีงานใหม่อัปเดตเข้ามาก็คืองานคนขนถังสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเล่นอย่างไรนะครับนี่มีรถโคตรเท่อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสีฟ้าแล้วกันนะครับเข้ากับชุดของเรา เฮ้ยขยับหน่อยขอขึ้นสีฟ้านี่ กด N ครับออกไปสตาร์ทได้เลยนะนี่เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นนะเนี่ย <laughs> กดแบบหยุดนะเขาเรียกว่าอะไร ABS ทำงานโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วเราก็มายังจุดแดงนะครับเพื่อที่จะ เอาอะไรนะเอาถังสีนี่ไง มันจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับก็คือมันกำลังโหลดของเข้าสู่ตัวรถของเราเองครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็นำถังสีไปยังจุดต่อไปได้เลยนะครับมันจะเป็นแมปบอกอยู่นะผมลืมเปิดแมปนะ แล้วก็ลุงคนนี้นะครับจะเป็นลุงรับซื้อถังสีที่เราเอามาส่งตรงนี้นั่นเองครับนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราส่งก่อนแล้วกันนะ ฮึบก็ให้นี่เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เราได้ถังสีมาแล้วนะแล้วเราก็นำไปขายกับตะลุงคนนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับเร็วๆนะแล้วก็กด spacebar เบรก นี่โอ้ยโคตรเท่ว่ะ แล้วก็กด N กด N ลุงครับขายถังสีหน่อยถังหนึ่งได้50นะครับแสดงว่าทำครั้งหนึ่งได้50บาทเลยนะครับและจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นคาสิโนในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับนี่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางรถไฟขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะครับอัปเดตเข้ามานะครับส่วนด้านในนะครับผมบอกเลยว่ามีครบเลยนะครับเซิร์ฟนี้มีโต๊ะสนุกให้เล่นนะนี่มีโต๊ะสนุกให้2ที่เลยนะครับแล้วก็จะมีรูเล็ตครับนี่แล้วก็จะมีบาคาร่าด้วยนะครับสำหรับสายเสี่ยงดวงนะครับแล้วเล่นได้3คนได้ปะเนี่ย <laughs> นี่อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าอย่างไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม